กราบสวัสดีครับ มิตรรักแฟนพระ เอฟ ซี ผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน พบกันอีกแล้วนะครับ เอฟ ซี วันนี้ก็อาจจะมาดึกๆอีกเช่นเคยนะครับผมสลับกันนะครับ ดึกบ้างกลางวันบ้างนะครับ เอาใจคนนอนดึก เอาใจคนแบบดูกลางวันนะครับ เอฟ ซี ครับนะฮะ เริ่มกันเลยนะครับ เพราะวันนี้ไม่รู้ว่า คลิปเนี่ยจะใช้เวลาอัปโหลดนานแค่ไหนนะครับ เอฟ ซี เมื่อคืนก็กราบขอบพระคุณนะฮะเป็นอย่างสูงเลยก็ได้รับการตอบรับอย่างดีนะครับ เอฟ ซี ก็เรียกว่าลงไปกี่องค์ไม่รู้ผมจำไม่ได้นะก็ปิดกันไปเกินครึ่งนะครับ เอฟ ซี นะฮะวันนี้ชื่อคลิปว่า บางคลานห้วยเขนวัดขวางนะฮะก็มีให้ดูกันทั้งบางคลานห้วยเขนและวัดขวางกันเลยนะครับก่อนอื่นองค์แรกไปดูอันนี้ก่อนกันเลยนะที่ผมเกริ่นไว้นะฮะพระพิฆเนศนะครับผมเนื้อสำริดนะครับผมเป็นพระกรุนะครับผมนะฮะอันนี้ก็ศิลปะเรียกว่าแปลกตาสวยงามแปลกตาเลยนะฮะ ศิลปะก็เนี่ย เอฟ ซี ก็ต้องไป หาข้อมูลเอานะผมไม่มีข้อมูลเลยนะแบบนี้นะครับผมเก่าๆนะฮะอภิมหาเก่ากันเลยเนี่ยอันนี้ค่อนข้างสมบูรณ์นะผิวกุผิวนั่นคุมเดิมๆเลยนะครับ เอฟ ซี นะฮะน่ารักมากนะครับ เอฟ ซี นะฮะ เยอะอย่างนี้นี่มันอดใจไม่ได้จริงนะครับ เอฟ ซี นะเก่าผุกร่อนนะฮะกินตัวเลยนะครับกินตัวเลยนะฮะนี่นะพระพิฆเนศนะครับผมนี่ฮะ เวลาผมเจออย่างเงี้ยคนที่เขา บอกให้ดูของเก่าเขาบอกว่าให้ดูว่า พยายามดูอย่าให้มี มีเส้น ด้านข้างอ่านะอันนี้ไม่มี นะครับ เอฟ ซี เพราะถ้ามีเส้นด้านข้างบอกว่าอาจจะเป็น พระสร้างยุคหลังนะครับนะหรือพระถอดพิมพ์ล้อพิมพ์อะไรนั่นเองนะอันนี้ไม่มีนะครับผมนะ เนี่ยโอ้เมื่อวานก็ยังอยู่นะเนี่ยครับผมเนี่ยด้วยกันเนี่ยนะเมื่อวานยังอยู่นะครับผม นี่นะที่ว่าผมได้มาสองรายการเนี่ย ก็เปิดเท่ากันนะฮะ ผมก็ขออนุญาตเปิดที่ สามพัน บาทเท่ากันเลยนะครับผม สามพัน บาทนะฮะ หลังจากนั้น มาดูนี่นะครับ ได้จากบางระกำนะฮะ พระสังกจายผงคุกลักปิดทองนะฮะอันนี้สภาพใช้ช้ำนะฮะผงคุกลักปิดทอง หลวงพ่อ ชลบุรีอ่ะ นะครับผมเออผมเป็นอะไรทำไม ทำไมลืม นะฮะหลวงพ่อแก้วนะครับผม นี่นะอันนี้เป็นเนื้อกะลานะเนื้อโซนกะลานะเขาบอกนะเมื่อวานในเนื้อออกโซนแบบนี้ฮะดูใต้ฐานนะครับผม นี่ฮะหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะฮะเป็นพิมพ์พระสังฆจายนะครับผมอันนี้สภาพใช้นะครับแต่เขาบอกว่าเขาซื้อมาแพงยิ่งกว่า องค์สวยเมื่อวานอีกเนื้อดำอีกเพราะว่า เนื้อโซนกะลาเนี่ยคือจะหายากกว่า นะครับนี่ฮะแล้วพิมพ์แบบนี้คือไม่เคยเห็นนะผมบอกได้เลยนะเคยได้มานี่ก็ไม่ได้เคยได้มาแบบพิมพ์นี้นะฮะเนี่ยสภาพใช้ช้ำแบบ เก่าแบบดูง่ายสบายตา นะเก่าแบบดูง่ายแท้ดูง่ายสบายตาแหละครับแบบนี้นะเนี่ย เป็นพิมพ์ปั้นนะสังกัจจายพิมพ์ปั้นหลวงพ่อแก้ว วัดเครือวันนะฮะเจ้าของบอกว่าแบบนี้นะครับผมนะ อยู่มือใหญ่อาจจะหลายแสนนะแบบนี้นะอันนี้ผมขออนุญาตเปิดที่ หกพัน บาทนะครับผมเก่าๆเน่าๆเลยนะครับผมนี่ฮะเนื้อเขาเรียกว่า เนื้อกะลาแบบนี้นะฮะเนี่ยดูมีลักมีอะไรนะเป็นสะเก็ดนะนี่ฮะเป็นมีลักมีอะไรเป็นแผ่นๆเป็นสะเก็ดอยู่นะฮะเขาเรียกว่าผงคุกลักนะพิมพ์ปั้นผงคุกลักแล้วปิดทองนะครับผมนะฮะ จากนั้นก็มาดู วัดขวางกันก่อนเลยนะครับวัดขวางนะฮะ ใครที่ถามหาวัดขวางวัดขวางตอนนี้ผมบอกได้เลยว่า น่าจะมาแรงนะวัดขวางน่าจะมาแรงช่วงนี้เพราะว่าในในโลกของไม่ว่าจะเป็น Facebook อะไร YouTube อะไรเงี้ยต่างหาวัดขวางกันเลยนะฮะตอนนี้คราวนี้ก็อยู่ที่ว่า หาฟอร์มพระละอยู่ที่ฟอร์มพระนะฮะราคานะว่าจะเป็นยังไงตอนนี้ผมไม่รู้หรอกนะว่าราคาเป็นยังไงนะฮะผมก็ขายอยู่ประมาณเนี่ยตอนนี้ชั่วโมงนี้อยู่ประมาณ สามพัน สี่พัน ห้าพัน ไม่เกินนะแล้วแต่ฟอร์มนะครับผมนะฮะอ่ะมาดูองค์นี้ก่อนเลยนะพระสังกัจจายนะครับผมแท้ดูง่ายสบายตานะครับผมอันนี้ก็ ก็เป็นผิวกรุนั่นแหละนะครับผมแต่อาจจะคราบกรุคราบอะไรเนี่ยไม่ไม่ได้เยอะมากนะไอ้ดำๆบางๆนี่บางคนก็บอกว่าเป็นลักนะเป็นลักไทยลักเก่าสมัยก่อนนะฮะ เนี่ย นะฮะ แล้วเนื้อหาเขานี่ก็จะอมเขียวเลยนะครับผมนะฮะคือเนื้อแบบเนี้ย เขาเรียกว่า คนที่เล่นพระ สายโลหะแบบสากลเนี่ยเขาจะชอบเพราะว่าเป็นพระดูง่ายนะเป็นพระดูง่ายนะแต่เป็นผิวกุเนี่ยที่บอกแหละนะครับผมบางคนก็ คือมันดูยากอะนะก็เข้าใจนะครับก็ต้องอาศัยประสบการณ์จริงๆนะฮะแต่วัดขวางนะผมบอกตรงเลยว่า อันนี้ผมไม่ได้ไม่ได้คุยตัวเองนะวัดขวางเนี่ยคือถ้าตามความจริงอะตลอดสิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยผมผลักดันส่งเสริมนะหาข้อมูลนะหลายๆอย่างนะครับการแยกพิมพ์อะไรต่างๆนะครับผม นะฮะ เอามาให้กับ เอฟ ซี นะตั้งแต่อยู่ในกลุ่ม Facebook แล้วนะครับกลุ่มอนุรักษ์สืบสานตำนานหลวงพ่อเงินนะครับผมตอนนี้ผมไม่ค่อยได้ได้นั่นกลุ่มละนะครับ เอฟ ซี นะฮะ เพราะว่าภารกิจหลายอย่างนะแต่ก็ยังมีแอดมินอยู่นะครับเพราะวัดขวางเนี่ยแล้วราคาอยู่เท่านี้ผมขายงี้ผมต้องการันตีเลยนะฮะการันตีในความแท้ของความเป็นวัดขวางนั่นก็หมายความว่าไม่ว่าท่านจะเอาไปเช็คกับแอดมินคนไหนกลุ่มไหนอะไรยังไงนะ คือต้องแท้นะครับผมต้องแท้นะครับผม นะฮะแล้วผมก็ถือว่าเป็นหนึ่งในคณะกรรมการตัดสินหลวงพ่อเงินกุวัดขวาง นะครับนะฮะเวลามีงานประกวดนะครับผมหลวงพ่อเงินกุวัดขวางนะฮะเรียกว่าเวลาผมนั่งเนี่ยผมพูดได้เลยว่าแท้มาจากไหนผมผมดูไม่แท้ก็ต้องไม่แท้นะครับ ถ้าเกมจากไหนผมดูแท้ ก็แท้นะครับผมนะฮะส่วน ท่านที่ถามว่าเจอคำถามเอ๊ะถ้าแท้อาจารย์แสบจะซื้อไหมซื้อครับถ้าสวยถูกใจผมมีมุมมีทางและผมมีเงินผมซื้อนะครับ เอฟ ซี นะฮะ นะฮะผมซื้อนะครับเนี่ย เวลาผมนั่งรับตัดสินเนี่ยผมก็ ซื้อเยอะนะซื้อมาหลายองค์บางทีงานนึงผมก็ซื้อสี่องค์ห้าองค์นะแต่ผมซื้อไม่แพงนะผมบอกก่อนนะครับผมเพราะพระเนี่ย ก็ไม่ใช่ว่าจะขายได้ง่ายทุกองค์ผมบอกได้เลย นะครับนะฮะผมก็ต้องซื้อองค์ที่ชอบมีมุมมีทางที่ผมจะขายได้นะผมพูดแบบไม่ปิดบังนะครับ เอฟ ซี ผมเป็นแบบนั้นเพราะว่าเราไม่ใช่ว่าเงินเยอะมาเลยโอ้โหมีเงินเป็นแบบโอ้โหเป็นล้านๆเป็นอะไรเหมือนคนอื่นเขานะฮะเนี่ยนะครับองค์ที่สองนะครับแปะยิ้มนะครับแปะยิ้มนะครับผมนี่ฮะองค์นี้มีโค้ดด้วยนะครับนี่ฮะมีโค้ดนะครับ ก็คือเวลาเปิดกุเนี่ย เขาก็จะแยกกันระหว่าง เขาเรียกว่า ยังไงอะ ตอกเนี่ยคือ ออกจากวัดนะฮะแต่ถ้าไม่ตอกเนี่ยหมายถึงว่าอาอาจจะถูกขโมยไปหรือว่ามีการอย่างที่เขาพูดกันนะว่ามีการแตกกุออกมาก่อนหน้านี้บ้างแล้วนะก่อนปีสองเจ็ดเนี่ยนะครับผมนะฮะเนี่ยแปะยิ้มสวยเดิมนะครับสวยเดิมเลยนะครับ เอฟ ซี นะฮะ สวยเดิมทั้งคู่นะ เอฟ ซี อันนี้ก็สวยแบบคนละแบบนะอันนี้สวยแบบว่าผิวไม่กรุนะสังกระจายเนี่ยนะ อันนี้สวยแบบผิวกลุ่มเดิมนะแต่ผมเปิดที่องค์ละ สี่พันห้าร้อย นะเท่ากันนะครับองค์ละ สี่พันห้าร้อย เท่ากันนะครับผมการันตีแท้ทั้งคู่นะเปิดองค์ละ สี่พันห้าร้อย นะครับผมนะฮะ ถัดมานะฮะ วัดขวางแล้วก็มาห้วยเขนนี่นะครับห้วยเขนนะฮะห้วยเขนเนี่ยเป็นพระที่ว่าหลักหมื่นหลักแสนแล้วนะฮะแล้วเวลาผมขายเนี่ย ผมขายแค่หลักพันนะผมขายในราคาเรียกว่าดูที่ชอบที่ใช่เพราะนั้นเนี่ย พระถ้าขายราคาแบบนี้นะผมจะไม่การันตีจะไม่รับประกันแต่ถ้าต้องการให้การันตีให้รับประกันผมก็ต้องขายในราคาที่มาตรฐานสากลอย่างที่เขาขายกันนะครับผมนี่นะ ห้วยเขน พิมพ์ใหญ่ A นะไม่แต่งข้างนะ เอฟ ซี ดู นะครับผมดูว่าแท้ไหมนี่นะผมดูแท้นะ เอฟ ซี นะผมดูแท้นะครับพระเนื้อหาแบบนี้พิมพ์ทรงแบบนี้นะครับผมแต่งตะไบนะแต่งนี่แต่งนี่นะครับผมแต่งหูแต่งคอนี่นะฮะ นี่นะครับโลหะเขียวสนิมแดงคาบบงคาบเบ้านะครับเนี่ย จบที่ความเป็นธรรมชาตินะครับจบที่ความเป็นธรรมชาตินี่นะฮะ นี่นะฮะวัดขวางนี่ฮะนี่ไปล่องน้ำนะฮะนี่ตะไบหยาบๆก็เรียบไปเลยนะแทงตรงเรียบปั๊บนี่นะ นี่นะ ด้วยด้วยการออกแบบเนี่ยผมเชื่อว่านะเขาทำมาเหมือนเหมือนตรงอยู่แล้วนะ ผมเชื่อนะห้วยเขนเขาทำเหมือนตรงมาแล้วเขาไม่อาจจะไม่เรียกเพราะว่าเขาเป็นพระ ยุคหลัง จากบางคลานนะยุคหลังจากบางคลานผมเชื่อว่าเขาน่าจะออกแบบมาให้ เนี่ยตรงอยู่แล้วนะครับเวลาเวลาแต่งตะไบนั่นไปเนี่ยอาจจะแต่งไม่มากนะพระก็เลยออกมาเนี่ยเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนี้ฐานก็คือตรง ตรงไปเลยนะฮะเรียบแบบเป็นหน้ากลองเลยนะครับผมเนี่ยแล้วมักจะเป็นแบบขอบก็คือจะแบบ ค่อนข้างเหมือนกับจะมีความคมอ่ะนะฮะ เนี่ยนะครับ นะ ห้วยเขนนะฮะ องค์นี้ขออนุญาตเปิดที่ ห้าพัน บาทนะครับ ห้าพัน บาทนะราคานี้ดูชอบซื้อใช่จ่ายจบนะฮะจ่ายจบเลยนะครับถ้าเอาการันตีผมเอา เจ็ดหมื่น บาทนะครับองค์นี้การันตีไปเลยนะ เจ็ดหมื่น บาทนะครับ เอฟ ซี พิมพ์ใหญ่ A นะครับ ถัดมานะครับเป็นบางคลานนะครับบางคลาน พิมพ์นิยม A นะพิมพ์นิยม A นี่นะดูกันนะฮะนี่ตัวนี้มี วัดขวางห้วยเขนบางคลานนี่ดูนะครับชอบมากตรงเนื้อที่เขาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะเรียกว่าอะไร ใยมุ้งอ่ะนี่นะนี่ฮะเนี่ยดูนะทั้งองค์ทั้งองค์เลยนะตามุ้งใยมุ้งเนี่ยทั้งองค์แล้วแต่จะเรียกบางคนเรียกว่าใยมุ้งบางคนเรียกตามุ้งเนี่ยผิวอย่างเงี้ยเป็นตามุ้งเนี่ยเกือบทั้งองค์เลยนะครับตามจุดสัมผัสนะครับ เอฟ ซี นี่นะฮะนี่ฮะ อันนี้ต้องส่องนะต้องขึ้นกล้องแล้วจะเห็นนะทั้งองค์เลยนะฮะพิมพ์นิยม A องค์นี้นะครับผม นี่เห็นหน้าแล้วเหมือนดูเขาเรียกว่า เหมือนดูหนังสือเลยนะครับเหมือนดูหนังสือเลยนะครับนี่ฮะ เนี่ยใหญ่มุ้งตามุ้งทั้งองค์นะฮะ เนื้อเขียวปัดนะ เนื้อหาก็แบบนี้เลยฮะตามรูปเลยนะครับ เอฟ ซี นะ นี่นะฮะ เห็นแล้วอดใจไม่ได้นะพระแบบนี้นะครับผมนี่ฮะ ดูใต้ฐานนี่นะครับ นี่นะฮะ รอยยุบยับย่นนะ ทั้งองค์นะฮะ ธรรมชาตินะครับนี่ฮะ บางครั้งเนี่ยส่วนใหญ่นะฐานเขาจะไม่ได้แบบว่า เรียบปุ๊บขอบคมใบอะไรอย่างนี้นะครับผมนะฮะเนี่ยธรรมชาติของหล่อโบราณนี่นะครับ เนี่ย ชอบมากน่ารักน่าใช้นะพิมพ์นิยมเอองค์นี้นะขออนุญาตเปิดที่ หกพัน บาทนะครับผมถ้าเอา การันตีกันนะครับการันตีแบบเบอร์ใหญ่ขายกันเลยก็ ต้องไม่ต่ำกว่าสามล้านองค์นี้นะครับผมนะแต่อันนี้เราซื้อดูแบบดูที่ชอบซื้อใช้จ่ายจบนะครับ เอฟ ซี นะ หกพัน บาทนะครับ เอฟ ซี นะฮะ สุดท้ายนะครับผม อันนี้อ่าผมได้มาบ่อยจริงๆแล้วก็ยังเหลืออยู่อีกประมาณสักสองดอกได้นะฝาบาทหลวงพ่อพิษแต่ผมเจอผมก็ต้องซื้อนะครับผมเนี่ยอันนี้ได้มาใหม่นะจากวชิรบารมีนะเห็นแล้วก็ต้องซื้อนะเพราะว่า เวลาหาไม่ได้เนี่ย คือยากเลยนะแล้วต้องไปหาซื้อแบบแพงๆแบบสุดกูบางทีเบียดนะทีซื้อหมื่นขายหมื่นพันอย่างเงี้ยโอ้โหนะ หมื่นพันหมื่นห้าร้อยอะไรอย่างงี้ก็ต้องเอานะ นี่นะครับแต่อย่างเงี้ย เจอเนี่ย อดใจไม่ได้นะครับ เอฟ ซี นะ เนี่ยนะฮะ นี่ นะฮะตะกรุดคู่ชีวิตนะฝาบาทคู่ชีวิตหลวงพ่อพิษวัดขมังนะสวยเดิมๆจานสวยด้วยนะจานสวยเลยนะสวยกริบเลยนะครับ เอฟ ซี นี่นะ จานสวยกริบเลยนะครับนี่นะฮะ ผิวหิ้งเก่าเก็บนะฮะ เนี่ย หิ้งเก่าเก็บเลยนะครับผม จานอสิสติหรือว่าจาน เรียกว่ายันคู่ชีวิตนะ นะครับ พุทธคุณก็นั่นแหละชัดเจนเลยนะคงกระพันชาตรีนะครับ ขึ้นชื่อเลยนะสำหรับหลวงพ่อพิษวัดขมังนะ เอฟ ซี เดี๋ยวทักมานั้นกันอีกทีแล้วกันนะ ขอดูอีกทีนะเวลาถ้าเกิดเราจะต้องซูมต้องรายละเอียดอะไรที่แบบเนี้ยกล้องมันมักจะแบบมัวยังไงก็ไม่รู้ผมไม่แน่ใจเนี่ยนะ นี่นะครับผม เมื่อวานขายสาลิกาไปแล้วนะวันนี้ขายขนาดมาตรฐานปกติสามนิ้วนะครับผม ดอกนี้ขออนุญาตเปิดที่ แปดพัน บาทนะครับ แปดพัน บาทนะครับ ประมาณนี้นะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวต้องรีบปิดคลิปแล้วนะพูดไปพูดมานะเวลามันนั่นนะเดี๋ยวเวลาอัพคลิปนี่มันจะนานนะครับ เอฟ ซี นะฮะ หากท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสนใจพระเครื่องเครื่องรางก็โทรมาได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เก้า แปด เจ็ด สาม สี่ สอง นะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เก้า แปด เจ็ด สาม สี่ สอง หรือว่าแอดไลน์ที่เบอร์นี้หรือ แอดไลน์ที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับหรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ปกคลิปท้ายคลิปได้เลยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวกราบลา เอฟ ซี ท่านไปก่อนนะครับผมโชคดีมีความสุขเฮงๆรวยๆถูกหวยทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ